ตอนที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด เมืองหลวงกาแล็กซี่ เหล่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงแห่งดินแดนกระเรียนโลหิต ต่างพากันหมอบลงทันใดนั้นก็รู้สึกถึงพลังแทรกซึมเข้าสู่ร่างกาย หลอมรวมเข้ากับแก่นชีวิตก่อเกิดเป็นลวดลายลับอันลึกลับ พวกมันสัมผัสได้ถึง ลวดลายลับเหล่านี้ซึ่งลึกลับยิ่งกว่าสายเลือดของตนเองนับไม่ถ้วน เมื่อถูกกระตุ้นแก่นชีวิตของพวกเขาก็จะถูกทำลาย แก่นชีวิตได้รับการขัดเกลาแล้ว เหล่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงแห่งดินแดนกระเรียนโลหิตต่างเข้าใจดี ในบรรดาร่างอวตารเหล่านั้น มีร่างอวตารมากมายที่ติดตามเทพเงามายังดินแดนผู้ฝึกฝน ตลอดระยะเวลาหลายปีที่พำนักอยู่ในดินแดนผู้ฝึกฝน พวกเขาได้ยินมานานแล้วว่าในค่ายผู้ฝึกฝน แก่นชีวิตระดับสูงที่ถูกจับตัวไป และแก่นชีวิตระดับโลก ทั้งหมดจะได้รับการขัดเกลา ไม่อาจก่อกบฏหรือทรยศได้ พวกเขายังรู้ด้วยว่า ค่ายผู้ฝึกฝนจะกล้าใช้ประโยชน์จากแก่นชีวิตของพวกเขาได้ ก็ต่อเมื่อได้รับการขัดเกลาแล้วเท่านั้น พวกเรารอดแล้ว เหล่าอสูรแดนกระเรียนโลหิต ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เกรงว่าเทพผู้ฝึกฝนผู้นี้ จะดูถูกและทำลายพวกเขา นับจากนี้ไปข้าจะปกครองดินแดนกระเรียนโลหิตทั้งหมด ไปยังดินแดนผู้ฝึกฝน เสียงของหลัวเฟิงดัง ก้องกังวานไปทั่วดินแดนกระเรียนโลหิต เรากำลังจะไปดินแดนผู้ฝึกฝนเหรอ เหล่าอสูรแดนกระเรียนโลหิตเข้าใจว่าบ้านเกิดของพวกเขากำลังจะต้องอพยพ ดินแดนกระเรียนโลหิตอันกว้างใหญ่และทรงพลังเริ่มโบยบินอย่างช้าๆ จากนั้นพลังเงาแผ่กระจายไปทุกทิศทุกทาง ทำให้ดินแดนกระเรียนโลหิตทั้งหมดสามารถเดินทางข้ามห้วงเวลาระยะสั้นได้ ช้ามาก หลัวเฟิงส่ายหัวเบาๆ ขณะควบคุมดินแดนกระเรียนโลหิต ดินแดนกระเรียนโลหิตนั้นใหญ่โตมโหฬาร แม้จะมีพลังเงา ซึ่งเชี่ยวชาญการเดินทาง แต่ความเร็วในการอพยพขั้นสุดก็ยังช้ากว่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกมาก การเดินทางข้ามมิติเวลาระยะสั้นของดินแดนกระเรียนโลหิตครอบคลุมเพียงระยะทางสั้นๆในแต่ละครั้ง แม้ผ่านไปร้อยครั้งแล้ว ก็ยังเทียบไม่ได้กับหลัวเฟิง ด้วยความเร็วขนาดนี้ คาดว่าการไปถึงดินแดนผู้ฝึกฝนและ กลุ่มโลกมืดจะใช้เวลาประมาณสิบยุค หลัวเฟิงครุ่นคิด และพูดไม่อออกอ ในฐานะผู้ฝึกฝนแม้จะไม่เชี่ยวชาญการเดินทางเขาใช้เวลาเดินทางเพียงร้อยกว่าวันจากดินแดนผู้ฝึกฝน ใครจะไปคิดว่าการอพยพข้ามดินแดนกระเรียนโลหิตทั้งหมดจะใช้เวลาสิบยุคถือเป็นโชคดีแล้ว ดินแดนลึกลับบางแห่งไม่สามารถอพยพได้เลยหลัวเฟิงรู้ดีในจุดนี้ ดินแดนลึกลับแต่ละแห่งล้วนมีลักษณะเฉพาะของตนเองบางแห่งเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วเช่นดาวแห่งกาลเวลาของสตาร์ไลท์ซึ่งสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ตามต้องการ มักจะล่องลอยข้ามเส้นเวลาต่างๆ บางแห่งไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เลยเช่นดินแดนแห่งนิรันดร์และเหวแห่งการทำลายล้างและสถานที่พิเศษอื่นๆสถานที่อย่างดินแดนต้นกำเนิดและดินแดนกระเรียนโลหิตเป็นดินแดนลึกลับที่ค่อนข้างธรรมดาที่สามารถเคลื่อนที่ได้แม้ว่าจะมีความเร็วต่ำมากก็ตามโอ้โห หลัวเฟิงทิ้งร่างอวตารไว้เพื่อควบคุมดินแดนกระเรียนโลหิตขณะที่ร่างอวตารต่อสู้หลักของเขาจากไปในทันที ดินแดนผู้ฝึกฝนยังคงมีภารกิจมากมายอีกทั้งดินแดนกระเรียนโลหิตยังมีพลังที่แทบจะไร้ขีดจำกัดเพียงแค่คิดก็สามารถรวบรวมเป็นร่างอวตารต่อสู้หลักของเขาได้ ยิ่งไปกว่านั้นหลัวเฟิงเชื่อว่าคงไม่มีใครโง่เขลาพอที่จะมายังดินแดนกระเรียนโลหิตเพื่อจัดการกับเขา ในโลกภายนอกในแง่ของความสามารถในการป้องกันเขาอ่อนแอกว่าสิ่งมีชีวิตบางตนอย่างเทพอู่หลานแต่ในดินแดนกระเรียนโลหิตล่ะ แม้จะมีบรรพบุรุษนับร้อยรวมตัวกันหลัวเฟิงก็ไม่กลัว เพียงพลังที่มีอยู่ในดินแดนกระเรียนโลหิตก็ทำให้หลัวเฟิงปลดปล่อยต้นกำเนิดแห่งการทำลายล้างซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้ ร่างอวตารการต่อสู้หลักของหลัวเฟิงสวมเสื้อคลุมโลหิต ฮึหลัวเฟิงเดินทางอย่างรวดเร็วและแม้ว่าเขาจะอยู่ห่างจากดินแดนกระเรียนโลหิตมากขึ้นเนื่องจากได้รับการขัดเกลา ต้นกำเนิดดินแดนกระเรียนโลหิตจึงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาทำให้ต้นกำเนิดดินแดนกระเรียนโลหิตมอบพลังให้กับเขาอย่างต่อเนื่อง พลังแห่งการเสริมพลังนี้คือการรวมพลังพลังโลหิตพลังอมตะพลังเงาเข้ากับพลังแห่งทะเลโลหิต การรวมพลังระดับสูงทั้งสามนี้แม้จะใช้เพียงส่วนหนึ่งหลัวเฟิงก็พบว่ามันมีประโยชน์มหาศาลน่าประทับใจหลัวเฟิงสวมชุดคลุมโลหิตสามารถควบคุมพลังแห่งทะเลโลหิตได้ รับรู้เงาจากระยะไกลได้ทั่วทุกพื้นที่ด้วยความคิดเพียงครั้งเดียว ที่ใดมีวัตถุที่จับต้องได้ที่นั่นย่อมมี เงา ที่สอดคล้องกัน พลังเงาอยู่ทุกหนทุกแห่ง แม้หลัวเฟิงจะแค่ยืมมันมา แต่ระยะทางของเงาที่เคลื่อนผ่านนั้นค่อนข้างจำกัด แต่มันก็เร็วกว่าเดิมมาก ทำให้เขาดูเหมือนวิญญาณที่เดินทางข้ามห้วงเวลาอันไกลโพ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความเร็วในการเดินทางของข้าตอนนี้ ใกล้ถึงระดับกลางในหมู่ผู้ฝึกฝนแล้วเหรอ หลัวเฟิงครุ่นคิด เร็วกว่าเดิมถึงสามเท่า ก่อนหน้านี้ความเร็วเดินทางของหลัวเฟิงเร็วกว่าเทพอู่หลานเพียงเล็กน้อย ตอนนี้เขาสามารถแซงหน้าทั้งอู่หลานและไนกู่ และกำลังเข้าใกล้ จิน ซึ่งน่าจะบรรลุ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้อาวุโสหยวน ส่วนสตาร์ไลท์โม่หมาน และหมิงหวงความเร็วของพวกเขาเร็วกว่าหลัวเฟิงมากในตอนนี้ ในพื้นที่หุนหยวนอันกว้างใหญ่ไพศาล ความเร็วของพวกเขาถูกจัดอันดับให้อยู่แถวหน้า ในด้านความเร็วค่าใกล้เคียงกับระดับกลางในหมู่ผู้ฝึกฝน เมื่อเทียบกับบรรพบุรุษเหล่านั้น ข้าถือว่าเป็นระดับบน หลัวเฟิงพอใจกับความเร็วปัจจุบันของเขามาก ยิ่งร่างกายใหญ่เท่าไหร่ อุปสรรคในการเดินทางข้ามห้วงเวลาก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ด้วยรูปร่างของเขาความเร็วนี้จึงน่าทึ่งอยู่แล้ว ต้องขอบคุณพลังพิเศษเฉพาะของดินแดนกระเรียนโลหิต ความสามารถในการป้องกันของข้าก็พัฒนาขึ้นอย่างมาก เช่นกัน หลัวเฟิงสัมผัสได้ว่าพลังแห่งทะเลโลหิตช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันของเขาอย่างมาก ท้ายที่สุดแล้วพลังนี้ครอบคลุมพลังสามประเภท ซึ่งล้วนมุ่งเน้นไปที่การป้องกัน ในด้านชีวิตหลัวเฟิงไม่สนใจสุดท้ายแล้ว มันเทียบไม่ได้กับเต่าแห่งชีวิตและความตายหุนหยวนของเขา อย่างไรก็ตามพลังอมตะทำให้ร่างกายของเขามีคุณสมบัติอมตะบางอย่าง เพิ่มความยืดหยุ่นอย่างมาก พลังเงาทำให้ร่างกายของหลัวเฟิงมีลักษณะเงา บางส่วนทำให้พลังของศัตรูจำนวนมากทะลุผ่านราวกับทะลุเงา โดยมีเพียงเศษเสี้ยว สามถึงห้า ในสิบเท่านั้นที่ส่งผลต่อหลัวเฟิง ก่อนหน้านี้หลัวเฟิงสามารถต้านทานการโจมตีร่วมของบรรพบุรุษ สามสิบสี่ ตนได้ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าสามารถต้านทานการโจมตีจาก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตนได้ โดยไม่มีปัญหามากนัก แน่นอนว่าเมื่อเทียบกับเทพอู่หลานที่สามารถต้านทานการโจมตีจากบรรพบุรุษได้อย่างง่ายดาย ก็ยังมีช่องว่างอยู่ ทิศทางที่ข้าถนัดข้ากำลังพัฒนามัน หลัวเฟิงยิ้ม แต่หนทางที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ยังไม่ก้าวหน้ามากนัก เพียง สามสิบเก้า วันร่างอวตารหลักของหลัวเฟิงก็กลับมายังกลุ่มโลกมืด ดินแดนต้นกำเนิดณโลกต้นกำเนิด ในที่สุดก็สงบสักที ทุกสิ่งที่หลัวเฟิงต้องทำในดินแดนของเขาเสร็จสมบูรณ์แล้ว สำหรับการฟื้นฟูดินแดนที่ล่มสลาย นั่นคือภารกิจของสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลก สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูง และข้ารับใช้จำนวนมากภายใต้การบังคับบัญชาของเขา ในบรรดากลุ่มโลก สามพันหกร้อย กลุ่ม มีเพียงประมาณร้อยกลุ่มที่ถูกพันธมิตรยอดน้ำแข็ง ยึดครองอยู่เท่านั้นที่ยังไม่สามารถกอบกู้ได้ ความแข็งแกร่งของพันธมิตรยอดน้ำแข็งเทียบได้กับค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิด และด้วยการปรากฏตัวของผู้อมตะถึง สิบสอง แห่ง พวกเขาจึงสร้างปัญหาได้มากกว่าค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดเล็กน้อย หลัวเฟิงขมวดคิ้ว พันธมิตรยอดน้ำแข็งเป็นพันธมิตรที่ค่อนข้างหลวมตัว แต่ดินแดนแห่งนิรันดร์มีเพียง ยี่สิบแปด ที่นั่งและพันธมิตรยอดน้ำแข็งมี สิบสอง ที่นั่ง บรรพบุรุษของค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดกลัวความตาย แต่พันธมิตรยอดน้ำแข็งนั้นไม่กลัว ทางออกที่ดีที่สุดคือการเจรจา หลัวเฟิงคิด หลังจากสงครามยุติลงค่ายผู้ฝึกฝนก็ไม่พอใจที่จะทำสงครามกับพันธมิตรยอดน้ำแข็งได้ง่ายๆ ต้นทุนของสงครามคงสูงมาก ผู้อาวุโสหยวนเป็นคนจัดการการเจรจา ดินแดนแห่งต้นกำเนิดถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างดี หลัวเฟิงเหลือบมองไปยังบ้านเกิดของเขา ซึ่งผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระยะเวลาเพียงสามยุคสมัย ทั้งทวีปกว้างใหญ่ไพศาลกว่าเดิมร้อยเท่า และมีเพียงประเทศเดียวที่รวมเป็นหนึ่งเดียว นั่นคือแคว้นกาแล็กซี่ศักดิ์สิทธิ์ ชื่อเสียงของแคว้นกาแล็กซี่ศักดิ์สิทธิ์แผ่ขยายไปทั่วดินแดนแห่งต้นกำเนิด แม้กระทั่งมีอิทธิพลต่อจักรวาลดั้งเดิมนับหมื่นในอดีต ภูมิภาคจักรวาลดั้งเดิมไม่สามารถพูดคุยเกี่ยวกับดินแดนแห่งต้นกำเนิดได้มากนัก แต่หลังจากที่หลัวเฟิงได้ขัดเกลาโลกต้นกำเนิด เขาก็กำหนดกฎเกณฑ์ใหม่จักรวาลดั้งเดิมทั้งหมื่นแห่งสามารถเข้าถึง เทพแห่งห้วงอวกาศอันว่างเปล่า และผ่านช่องสังสารวัฏไปยังดินแดนแห่งต้นกำเนิด ซึ่งเป็นเส้นทางผ่านเพียงทางเดียว แกนกลางของแคว้นกาแล็กซี่ศักดิ์สิทธิ์คือ นครหลวงกาแล็กซี่ ศูนย์กลางเมืองขนาดใหญ่ที่เกิดจากการผสาน เมืองหูหยาง และนครหลวงกาแล็กซี่เข้าด้วยกัน แล้วขยายตัวออกไปอย่างมหาศาล เมืองหลวงกาแล็กซี่มีขนาดเทียบเท่ากับเขตปกครองดั้งเดิมแห่งความโกลาหล กลุ่มต่างๆ ต้องการตั้งรกรากที่นี่หวังจะได้ใกล้ชิดกับหลัวเฟิงผู้ยิ่งใหญ่ แคว้นกาแล็กซี่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดปกครองโดยสามกลุ่ม ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดคือ เก้าผู้ว่าการ ได้แก่ สวีซิน หลัวผิง ซีโม่ บรรพบุรุษดั้งเดิม เจ้าเมืองแห่งความโกลาหล ขวานยักษ์ โมโรซา แขกแห่งภูเขา จักรพรรดิชูที่จริงแล้ว ตำแหน่ง ซีโม่ เดิมทีเป็นของหลัวไห่แต่หลัวไห่เองก็ไม่เต็มใจที่จะรับตำแหน่งนี้ เพราะคิดว่ามีเรื่องมากมายเกินไป ซีโม่เป็นหนึ่งในบุคคลที่หลัวเฟิงสร้างขึ้นจากหลายเผ่า และมีอิทธิพลอย่างมากในกลุ่มของหลัวเฟิง หลัวไห่ปฏิเสธตำแหน่งนี้ ดังนั้นซีโม่จึงเข้ามารับตำแหน่งแทน ยังมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับตำแหน่ง ขวานยักษ์ อีกด้วยหงพี่ชายของหลัวเฟิงครองตำแหน่งอันสูงส่งในเผ่ามนุษย์จักรวาลดั้งเดิมมายาวนาน เจิ้นเหยียนเป็นอาจารย์ของหลัวเฟิง ทั้งหงและเจิ้นเหยียน ต่างก็มีพลังการแข่งขันที่แข็งแกร่ง แต่หงเป็นศิษย์ของขวานยักษ์ สนับสนุนให้เขารับตำแหน่งผู้สำเร็จราชการสูงสุด เจิ้นเหยียนยังชื่นชมและเคารพขวานยักษ์และสนับสนุนเขาอย่างแข็งขัน ขวานยักษ์มีอิทธิพลอย่างมากในชนชั้นสูงของเผ่ามนุษย์จักรวาลดั้งเดิม และในที่สุดเขาก็กลายเป็นหนึ่งในเก้าผู้สำเร็จราชการสูงสุด แม้ว่าผู้สำเร็จราชการทั้งเก้าจะมีพละกำลังน้อยกว่า แต่พวกเขาก็มีคำสั่งผู้สำเร็จราชการที่หลัวเฟิงกลั่นกรองด้วยตนเอง ซึ่งมีพลังในการปกป้องร่างกายและจิตวิญญาณของพวกเขา มอบพลังระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ในสภาพแวดล้อมที่มีข้อจำกัดทางพลังในดินแดนต้นกำเนิด พวกเขาสามารถรับมือกับอันตรายใดๆก็ได้ ภายใต้ผู้ว่าราชการทั้งเก้ามีรองผู้ว่าราชการ เจ็ดสิบสอง คน รวมเป็น แปดสิบเอ็ด คนที่ได้รับการตรวจสอบและยืนยันโดยหลัวเฟิงด้วยตนเอง เบื้องล่างนั้น หลัวเฟิงไม่ได้เข้าแทรกแซง เมืองหลวงกาแล็กซี่เป็นที่ตั้งของคฤหาสน์ถ้ำของเหล่าราชาเทพ และจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์มากมาย รวมถึงคฤหาสน์ถ้ำขนาดใหญ่ของเหล่ารองผู้ว่าราชการ และผู้ปกครอง ใจกลางเมืองคือคฤหาสน์ถ้ำของหลัวเฟิง ในที่สุดก็ถึงเวลาที่จะพัฒนามรดกนี้ให้สมบูรณ์แบบ หลังจากกลับมาจากดินแดนกระเรียนโลหิตเมื่อครึ่งยุคก่อน หลัวเฟิงได้สร้างมรดกที่สมบูรณ์ เต่าแห่งชีวิตและความตาย ซึ่งประกอบด้วยบทต่างๆมากมาย เช่น เพลิงวิญญาณ กายอมตะ พลังหุนหยวน ต้นกำเนิดชีวิต และอื่นๆ นับเป็นมรดกที่สืบทอดจากขั้นราชาศักดิ์สิทธิ์ ขั้นพื้นฐานไปจนถึงระดับเทพ ขุนนางอีกเจ็ดคนได้ทิ้งมรดกไว้ที่ดินแดนแห่งต้นกำเนิด ขุนนางคนอื่นๆ สามารถเข้าถึงได้อย่างเสรี มรดกสามารถอ่านได้เพื่อเรียนรู้ แต่ไม่สามารถเรียนรู้ให้เข้าใจได้อย่างถ่องแท้ เช่นเดียวกับหลัวเฟิงที่มุ่งมั่นในเส้นทางกระบี่บรรพกาลที่มุ่งเน้นไปที่การทำลายล้าง เส้นทางการทำลายล้างบรรพกาลของจีนก็เน้นการทำลายล้างเช่นกัน แต่เจตนารมณ์ทางจิตวิญญาณของพวกเขานั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และเส้นทางที่พวกเขาเดินตามนั้นแตกต่างกัน ในหลายๆด้านพวกเขาถึงกับเข้ากันไม่ได้ เมื่อครั้งขึ้นเป็นขุนนางเทพจีนมีความกระตือรือร้นอย่างแรงกล้าต่อหลัวเฟิง แต่ต่อมาก็รู้สึกถึงความเป็นปรปักษ์ของหลัวเฟิงที่มีต่อผู้ฝึกฝนแห่งภัยพิบัติทำให้จีนมีความกระตือรือร้นต่อหลัวเฟิงน้อยลง และไม่เคยเอ่ยถึงเรื่องการเดินทางร่วมกันไปยังหุบเหวแห่งการทำลายล้างเลย หลัวเฟิงข้าเห็นมรดกที่เจ้ามอบให้ในแดนต้นกำเนิดแล้ว ผู้อาวุโสหยวนส่งยิ้มให้ เมื่อดินแดนนี้ถูกยึดครองจนหมดสิ้น ข้าจะศึกษามรดกของเจ้าอย่างละเอียดถี่ถ้วน ข้ากำลังขัดเกลาดินแดนกระเรียนโลหิต และเพิ่งจะปรับปรุงมรดกให้สมบูรณ์ได้ไม่นานนี้เอง หลัวเฟิงตอบกลับ ว่าแต่ท่านผู้อาวุโสหยวน ท่านไปเยี่ยมพันธมิตรยอดเขาน้ำแข็งมาหรือเปล่า ตอนนี้ข้ากำลังเดินทางไปพันธมิตรยอดเขาน้ำแข็ง ผู้อาวุโสหยวนส่งยิ้มให้ หลัวเฟิงเข้าใจ หวังว่าการเจรจาจะราบรื่นและดินแดนผู้ฝึกฝนจะถูกทวงคืนโดยสันติ